โอ้โห ทุกคนดูบีเจออะไรโอ้ยกลุ่มนี้เบ้อเร่อเลยอะเดี๋ยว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 เก็บเก็บ ดูสิคะทุกคน เห็ดมะนาวโอ้โห เบ้อเร่อเลยอะ อันนี้คือเห็ดมะนาวนะคะ นี่ลิมานูเลียสกะ เยอะด้วย ไปเก็บ นี่ โอ้แล้วขา ทุกคน เห็ดปีนี้ผสมพันธุ์เอาจริง เนี่ย เห็ดมะนาวผสมพันธุ์กับเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ขาใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูกลุ่มนี้สิคะอู้ ดูทุกคน หนึ่ง นี่ อุ้ยอยากมีปลากระพงขึ้นมาทันทีสองอู้ขาโอ้ ขาเห็ด นี่ แต่ว่าถ้าเล็กมากๆเนี้ยบีก็รอก่อนทุกคน บีรู้แล้ว มีหลายคนนะบอกว่าพี่ๆเมื่อไหร่ไอเห็ดมะนาวจะออก ทุกคนไอป่าที่บีเคยไปเก็บอะเขาตัด เออ แล้วคันนี้มันก็เนาะตัดป่าแล้วก็ไม่มีแล้วอะ นี่ โอ้โหดู โอ้โหทุกคน บีต้องไปหาอะไรในรถอะมาใส่แยกต่างหากอะดู นู่นข้างหน้าอีกโอ้ อ้าวคุ้มเลยเห็ดมะนาวเอาได้ไหมเนี่ยได้ได้ได้ ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ขาก็เอาดอกอะนี่ โอ้โห นี่ค่ะ อ้าวเยอะมากเลย ไอเห็ดมะนาวนะทุกคนมันชอบฝนมากนะคะ ลิมานูเลียสกันนะอันนี้2 หรือ 3 ดาวเอ่ยใครจำได้ เออ แล้วก็ไม่ต้องต้มนะต้องก็เอาไปทำอาหารได้เลย นี่ โอ้โหทุกคนดีงาม อันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันได้ไหมล่ะ เอาได้ดอก ทุกคนได้ดอก เอาดอกเราไม่เอาขานี่โอ้โหเยอะมากเลย บางดอกก็ไหม้แล้วอะ ทุกคนเยอะมากดูค่ะ นี่ อันนี้คือไหม้ไปในตัวนะ ไหม้ไปในตัวอันนู้นได้ดูอันนู้นไหม้ไปในตัวแล้วก็นู่นเต็มเลยอะดูค่ะ เนี่ยใช่หมดเลย นี่ แอบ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  เนี่ยค่ะ นี่โอ้โหอันนี้ทากกิน ได้ไหมล่ะ อุ้ยทากกินเดี๋ยวค่ะ นี่ <laughs> เนี่ย โอ้โห ดูค่ะ เอาตอนแรกนึกว่าเจอไม่กี่ดอกทุกคน เอาเก็บไปเก็บมาเอาเกือบ 30-40 ดอกเนี่ยเอาจริง นี่ใช่ไหมใช่นี่ ไอ้หนอนชอบกินหน้าเนี่ยต้องดูดีๆนี่ เนี่ย ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย ได้หรือเปล่าล่ะ รสชาติมันจะเปรี้ยวนะทุกคน ไอเห็ดมะนาวเนี่ย ชื่อเห็ดมันจริงๆ อันนี้ได้ อันนี้แก่แล้วเนี่ย เห็นไหมไหม้ไปในตัวแล้วนู่นข้างหน้าอีกเอาขวาก่อนเนี่ย ดูขา ชนิดเดียวกันนะเนี่ย ดู เห็ดมะนาวเหมือนกันดูค่ะ ขา <laughs> ต่างกันเนาะโอ้โห อะไรล่ะเนี่ย ทำไมเยอะขนาดนี้ อู้ดีอะฝนตก เนี่ยค่ะ โอ้โห มีแต่สวยๆอย่างนั้นเลย รสชาติเขาจะคล้ายๆเห็ดนางฟ้าบ้านเราทุกคน แต่มีความเปรี้ยวนิดนึงอ่ะเออ เหมือนเห็ดเสีย <laughs> เดี๋ยวมันเหมือนเห็ดเสียทุกคนรสชาติเขาอะแต่คือแบบ เหมือนเห็ดนางฟ้าอร่อยอะ ไม่รู้จะยังไงแหละ ประมาณนั้นนะคะ เนี่ย ดู โอ้ยดูว้าไปแล้ว อุ้ย อันนั้นไม่ได้ อันนี้ได้ โอ้โหดูดอก ทุกคน ดูขาเห็ด <laughs> เบทำให้บีนึกถึงไอเห็ดปลวกฝรั่งอะคลิปก่อนหน้านู้นนะทุกคนเออที่ไปเก็บอะที่ตรงแถวๆบ้านพักร้อนอะมันกลายพันธุ์เนาะโอ้โหดู ใครจะไปรู้เห็ดมันต้องมี featuring กันบ้างแหละ ดูค่ะ <laughs> ดูขาเห็ด <laughs> โอ้โห สุด ทุกคนดูดอกนี้ โอ้โห เกินเบอร์อู้ โอ้ยขาเห็ด แต่คือแบบดูเน่า แต่คือ มันน่าจะได้อะ เออ เดี๋ยวฉีกดู นี่ดอกเล็กอะ เดี๋ยวนะทุกคนบีจ้ะ โอ้โห ดูค่ะหนอน เห็นไหมเนี่ยหนอนมันชอบกินแบบเนี้ยทุกคนหนอนขาวเต็มเลย เราเอาดอกเล็กก็พอนี่ ดอกเล็กมันก็จะได้ปะเฮ้อะเนี่ย ดูค่ะ เห็นไหม เนี่ยมันชอบกินแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเยอะขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะที่เจอเยอะขนาดเนี้ย ทุกคน เก็บค่ะ โอ้โห เนื่องด้วยว่าบีไม่มีภาชนะจริงๆทุกคนเนี่ยดู อันนี้ที่ห่อข้าวเนี่ย ไปกินที่ทำงานอะ ดีที่ยังมีอันหนึ่งตั้งอันหนึ่ง <laughs> โอ้ยดู ดอกนี้ก็เต็มแล้วอะ โอ้ย เอานั่นแหละ เดี๋ยวไปตัดที่บ้านเนาะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ เดี๋ยวไปตัดสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง เนาะ วู้ ดีใจ โอ้ แล้วดูดอกเห็ดนี่ <sighs> ดอกเห็ดนะคะ จริง โอ้โห เยอะมากทุกคน เยอะมากจริง นี่ รถพี่ติ๊กก็โอ้ทำความสะอาดดีเกินไม่มีอะไรที่แบบว่าถุงถึงอะไรไม่มีเลยแต่ดีมีใบหนึ่งเอาจริงว่าไม่มีก็ ไป อุ้ยกลับบ้านทำความสะอาดกันเถอะ โอ้โหแต่อย่างนี้มันดูไม่น่ากินเลยทุกคนมือแยะมากเลยเชื่อไหมเวลาจับเนี่ยไม่อยากจับเลยมันต้องใส่ถุงมือจับแต่คือแบบ โอ้ย ไปกลับบ้าน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะนี่เห็ดมะนาว ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าขออภัยนะคะแสงคือแบบ แดดออก อันนี้คือจะต้องตัดทิ้งเลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหมมันก็จะไม่ได้เลยเนาะ เสียดาย ยิ่งเพิ่งเจอกลุ่มแรกเนี่ย นี่ อย่าลืมนะคะขาเขาจะเป็นสีเนี่ย หนอนออกมาไหมอะ ยังไม่ออกแต่คือแบบ แฉะมาก นี่ได้ นี่นะคะ ใครจะไม่ลอกออกก็ได้เนี่ย แต่มันเป็นเมือกมันไม่น่าโอเค บีไม่ชอบอะคือแบบชอบลอกออกนะ แต่คือมันก็จะติดไปทุกที่เนี่ยนะมันก็จะเหนียวแบบ เนี่ยใครจะแบบต้ม น้ำร้อน เดือดๆแล้วทิ้งลงไปเลย ไอเนี่ยมันน่าจะออกเนี่ยเมือกๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวผ่าดู เนี่ยชอบมากเลยเห็ดมะนาว มันมีความแบบเห็ดนางฟ้าเลยอะทุกคน เนี่ยขามันไม่ได้ดอกก็ได้นี่ เห็ดมะนาว2 ดาว เห็นไหมพอเราตัดออกแล้วมันก็จะแบบใช้ไลท์มากเลยดู เห็นไหม ขาเนี่ยไหม้เลยเห็นไหม ไหม้ตัวเอง โอ้ยลมหนาว เนี่ย พอเราออกแล้วก็ดูดีเนี่ย จะเอาไปนึ่งก็ได้ทำอะไรก็ได้ทุกคนแค่แบบว่า มีปลาแล้วก็นึ่งแล้ว น้ำพริกโอ้โหดูนี่หัวขาวนะเห็นไหมเอ้ยหัวดำๆนะ ตัวขาวอ่ะ ไอ้หนอนเห็ดกินได้แต่คือบีก็ไม่อยากกินไงทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกนิดนึง นะ ฮะเต็ม ไอ้ดอกใหญ่แบบเนี้ยก็ น่าจะไม่ค่อยมีหรือเปล่าว่าเดี๋ยว ไอ้ตรงสีเหลืองอ่ะส่วนมากเนี่ยบีตัดทิ้งหมดเลย เหลืองเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมหัวดำๆอ่ะ เราก็จะฟินไปอีก โอ้ <laughs> ทุกคนบีกำลังจะนั่งคิดว่าไอเห็ดไอตัวเนี้ยมันเหมือนอะไร ทุกคนว่ามันเหมือนอะไรอะ อุ๊ย เดี๋ยวบีจะให้ดูชัดๆ ดูเหมือนอะไรนะ รู้ไหม มันเหมือนหมูเด้ง <laughs> ทุกคนเหมือนน้องหมูเด้งมากเลยดู สีผิว ไม่มีแค่หูแค่นั้นอะ <laughs> กับปากที่อ้าปากอะ เออ เนี่ยเหมือนหมูเด้งมาก สีผิวอะ โอ้โห ดู มันจะกินอะไรขนาดนั้นเนี่ย เหมือนหมูเด้งมาก <laughs> เนี่ย ตัวลื่นๆเหมือนกันเนี่ย เนี่ยเหมือนจริงๆ เห็นไหม เนี่ยถ้าหมูเด้งลอกหนังออก ไม่ได้ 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 <laughs> เราจะไปลอกหนังน้องออกไม่ได้ เออ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เห็นนะ เนี่ยหมูเด้งเลย นี่ ดีเนี่ยได้ตัดบ้านพักร้อนเนี่ย ถ้าได้ตัดที่บ้านเนี่ย โอ้โห เมือกกูไม่ไหว เดี๋ยวต้องรีบนิดนึง เร่งมือนะ แดดจะหมดแล้ว แดดจะหมดปุ๊บ โอ้โห หนาว ตอนนี้องศาลดลงมาเหลือ 9 องศาครึ่ง มีแดดมันก็ทำให้อบอุ่นทุกคน แต่พอไม่มีแดดเนี่ย แล้วลมอ่ะ โอ้ย บีไม่เอาเลยนะ กลัวมากกับความลมเนี่ย นี่ยังมีน้ำมูกเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ย <laughs> ดู โอ้ย ความเหนียวแม่นาง มันเหมือนกาวอะ มันเหมือนแบบ มันดื๋ยทุกคน เออ ได้ เนี่ย ใครได้ไปดูหมูเด้งมั่งล่ะทุกคน อิจฉานะ ใครไปดูหมูเด้งมา น้องน่ารัก หวังว่าหมูเด้งจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งไปที่ต่างประเทศเหมือนแพนด้า <laughs> กระชับสัมพันธไมตรีอะ ไม่เอานะ แม่หมูเด้งคือฮิปโปแคระเหรอทุกคน หรือว่ายังไง หรือว่าหมูเด้งเขาออกมาเขาแคระเอง หรือว่ายังไง ใครมีข้อมูลคะ บียังไม่ได้เข้าไปอ่านไงทุกคนว่าแบบ ความเป็นมาเป็นไปยังไงอ่ะ แต่ที่แน่ๆแม่ชิลมาก ลูกนี่แบบเด้งหน้าเด้งหลัง เป็นเด็กที่ซนมากเลยนะหมูเด้งอะเนาะ <laughs> อยากไปดูมั่ง โอ้ยทุกคน เอา มันได้ลอกแล้วก็เอาอันนั้นนะดู ว้า นี่ โอ้ดูดอกนี้สิ นี่ เบ้อเร่อเลยดูดอกนี้ เต็ม เต็ม มันก็มีความฉ่ำเหมือนสาลี่นะทุกคนเอาจริง ทุกคนดูจากตรงนี้ได้เนี่ยเหมือนเห็ดนางฟ้าไหมล่ะดู เป็นริ้วๆอ่ะ เหมือนเลย เนี่ยโอ้ดู แต่น้ำนี่แบบดูค่ะ เห็นไหม <laughs> ชุ่มมาก นี่เดี๋ยวพอไปถึงบ้านบีจะน่าจะลวกสักหนึ่ง แต่จริงๆมันไม่ต้องลวกนะคะ แต่บีจะลวกเพราะว่าเอาพวกฝุ่นเอานู่นนี่นั่นออกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นั่นแหละบางทีที่บีไม่ได้ล้างน้ำก่อนไปทำอาหารก็คือแบบบีลวกก่อนไง พอเราลวกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็มาล้างน้ำเย็นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอ้โห หลายครั้งกว่าจะได้กิน ทุกคน โอ้โห ไอคลิปกินบีไม่รู้ว่าจะได้ทำให้ดูหรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมติว่า จำได้ว่าต้องถ่ายให้ดูอะ เป็นช็อตๆไปอะบีก็จะทำให้นะ แต่ถ้าบางทีพอไปถึงบ้านอย่างที่บอกอะสลบจ้ะ รีบไงโอ้รีบลวกแล้วรีบกินรีบ ไปพักผ่อน โอ้ย จะบอกว่าตอนนี้หูดับอุ้ยทุกคนมันเริ่มเย็นแล้วบีต้องขอ ไปนั่งตัดก่อนแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้ดู หูดับเอาจริง หนาวอ่ะจริงๆมันควรจะผ่าแบบนี้ครึ่งนึงแล้วก็นี่ อ๋ออันนี้ไม่ได้ก่อนหน้านี้พี่เคยผ่าตรงกลางแล้วก็แบบเนี่ย หงายขึ้นอย่างเงี้ย นี่มันก็จะลอกออกไม่ได้ เอาไปค่ะเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้บีไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้ยเก็บเห็ดหูดับ เก็บเห็ดหูดับ หนักแล้ว โอ้ดูสิทุกคน อย่างเงี้ยไม่เอาไป บาย